เย็ดเค ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ววันนี้มึงไม่รอดหรอกนะ แต่บอกเลยว่าช่วงนี้ผมเห่อคริสเตียโนโรนัลโดมากเลยว่ะ stat เนี่ยคือไม่ต้องดูก็รู้ว่ายังใช้งานได้นะครับ finishing 90 เฮ้ย สัญญาเหลือแค่ 8 เดือนนะครับ
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Retina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกลับพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เราก็อยู่กับซีรีส์น้าสันติซีซั่น5 part ที่ 6 นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมเนื้อหากันเนี่ย ผมก็ฝากไปกดติดตามเพจ zean fifa กันไว้ด้วยนะครับ ใน part นี้เนี่ยบอกเลยว่าสิ่งแรกที่ผมจะทำนะ โอ้โห มึงไม่รอดหรอกนะ มึงมานี่เลย กูหัวแดงแป๊ดขนาดนี้มึงจะมาอยู่เฉยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวดูขอดูเฉดสีก่อนนะว่าแดงสุดเนี่ยโอ้มันได้ประมาณนี้ว่ะ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับผมทรงผมก็แน่นอนแหละครับว่ามันจะต้องเป็นทรงเดิมที่เวลาแกไม่ค่อยเซ็ตผมอะนึกออกปะเหมือนเกม Testimonial Match สมัยอำไลเวอร์ตันนะครับผม โอ้โห ดูแต่ละทรงไอ้เหี้ย โอ้โห มีไหนเหมาะกับแกบ้างวะเนี่ย อันนี้เป็นทรงน้องสันตินะครับผมให้หาว่าไป ไว้ทรงนี้ก็ โอ้โห นี่นะยังเล่นให้แมนยูอยู่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวนะ ไหนๆก็มาแล้ว ขอลองสีเดิมดิ มันจะเหมือนเดิมขนาดไหนวะเนี่ย เย้เค <laughs> เหมือนเอาน้องสันติมาใส่สูทผู้จัดการนะครับ อันนี้คือไปทำคีโมแล้วครับหรือว่ายังไง ผมคิดว่าคงไม่มีอันไหนเหมาะเท่าทรงเดิมของเราแล้วเนาะ เป็นทรงที่ไม่ได้เซตอะไรมากนะ หวีเป๋เฉยนะครับ ในส่วนของชุดสูทเนี่ยบอกเลยว่าไม่แดงไม่มีแรงคุมทีมครับ มันต้องคุมโทนหน่อยสานต่อจากความเดิม part ที่แล้วนะครับผม ที่เราซัดกับบอร์ดบริหารไปใช่ไหมอ่ะไหนมาดูซิว่ามึงมีปัญหาอะไรกับกูวะเนี่ย อ๋อ มันเป็น quest มันเป็นภารกิจที่ทางบอร์ดบริหารเนี่ยเขาต้องการให้เราสร้างเงินปันผลจากศูนย์ฝึกลามาซวยเนี่ย2,700,000 ปอนด์นะครับผม ซึ่งภารกิจเนี่ยบอร์ดให้เวลาน้าสันติ 2 ฤดูกาลนะครับ ณ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 ฤดูกาลนะครับผม มันก็คล้ายๆแบบคล้ายๆมาตักเตือนซะมากกว่านะครับผมว่าแบบเฮ้ยจะครบ 2 ฤดูกาลแล้วนะ มึงยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับผม ก็แง่แหละก็กูจะเผาทิ้งแล้วเนี่ยศูนย์ฝึกลามาซวยเนี่ย ตามสูตรครับข้ามปีปฏิทินมันโอกาสชนะสูงกว่านะโอเคเสมอครับ เอ้ยถือว่ายังพอได้นะครับผม เอ้ยเปเชมาแล้วว่ะ เอาละกูเอาละเขาไล่มาอยู่ที่ 2 แล้วครับ มี 7 แต้มนะ กาลาตาสลายอยู่ที่ 3 นะครับ โอ้โห เกมหน้าผมว่ากาลาตาสลายแกใส่ยับแน่นอนครับ ส่วนกรุ๊ปอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปดูไอ้กรุ๊ปไหนนะที่มันมีบราก้า เดี๋ยวนะบราก้าบราก้าโอ้มาที่ 2 แล้วนะครับผมอุ้ยหาว่าไปเวียเรอัลบราก้าบาเยิร์นมิวนิกนี่แต้มเท่ากันเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้นะ อันนี้เป็นพวกนักเตะที่ต้องไปรับใช้ชาตินะครับผมโคลสมันก็ทีมชาติเยอรมันนะ นิกโป๊ปอังกฤษทาวาเรสโปรตุเกสแล้วก็คอนราดไลเมอร์ออสเตรียนะ เดี๋ยวนะ อินเดียมึง มึงโดนในประเทศแล้วเหรอนี่แกถึงขั้นหลุดทีมชาติเลยเหรอโอ้โหไม่ได้แล้วต้องปั้นแล้วแบบนี้มาเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยขอมา quick sim หน้านี้แล้วกันนะไหนดูซิ ไป เขายังดีที่แม่งไม่แพ้นะครับแต่ถึงกันนั้นน่ะไอ้เหี้ยคาบาวมึงก็ยังโดนใบเหลืองเนาะ เย็ดเค
Thanks. If you could quiet down, then we can start with the questions now.
ไอ้ กู บอกแล้ววันนี้มึงไม่ รอดหรอกนะนักข่าวถามนะครับว่าน้าสันติคิดไงกับเกมวันนี้นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็มองว่าแบบนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่าทางด้านของกาลาตาสลายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะณตอนนี้นะก็ตอบไปเลยครับว่าคือบางทีเนี่ยไอ้ที่ว่าเราแข็งแกร่งกว่าเนี่ยเราอาจจะแข็งแกร่งแค่ในแง่ของสถิติบนกระดาษก็ได้นะครับผมเพราะฟอร์มการเล่นในสนามจริงๆเนี่ยเหี้ยมากนะครับแล้วก็ขอบอกได้อย่างเต็มปากเลยครับว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจแหละแต่ก็คาดหวังกับเกมนี้สูงเหมือนกันนะเพราะแม่งเกมที่แล้วเสือกไปสะดุดกับทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกใช่ไหมล่ะ
Okay, guys, we are out of time. Thank you very much for attending.
แล้วเกมหน้า ต้องไปเจอเปแอสเชอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกมหน้าไม่อยากลำบากเนี่ยเกมนี้ต้องชนะครับ
Apologies if you're unable to get a question in.
นะครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศตุรกีนะครับผมตุรกีนี่ อะไรอร่อยวะ โอ้โหดูบรรยากาศสนามครับเฮ้ยแล้วภาพหลังประตูนั่นใครวะเนี่ยเดี๋ยวต้องรอซูมเข้าไปนะครับผมตอนนี้อยู่กันที่สนามแซนเดอร์สันพาร์คนะครับรังเหย้าของทางกาลาตาสลายนะมาได้คุณย่าวันนี้จะรับบทบาทเป็นกัปตันทีมแทนน้องอินเดียนะครับผมอ๋อเป็นจอร์จี้ฮาจี้นะครับน่าจะใช่นะคือจริงๆอ่ะน้องอินเดียเกมผมให้สัญญากับมันแล้วนะว่าจะให้มันลงเกมเนี่ยแต่ว่ามันด้วยความฟิตด้วยอะไรมันยังไม่พร้อมอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็อ่ะให้ลองกัปตันอย่างคุณย่าไปก่อน part ที่แล้วสตาฟโค้ชก็เพิ่งแนะนำมาใช่ไหมว่าเฮ้ยถ้าคุณย่ามันเป็นกัปตันเนี่ยมันจะส่งผลดีกับทีมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะส่งผลดีกับทีมขนาดไหนเชียวนะโอ้โหแต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงครึ่งหลังถ้าเกิดว่าผมส่งน้องอินเดียลงไปเนี่ยมันจะหายงอนหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่คือถ้าวันนี้น้องอินเดียไม่ได้ลงนะ มันงอนแน่ๆนะงอนกูเป็นเผาเต่าแน่นอนครับโอ้โหกาลาตาสลายมีเยอรี่มีน่าด้วยนะ <laughs> มันจะเต้นใส่กูไหมเนี่ยเยอรี่มีน่าเนี่ยโอ้โห ดูครับของเรานะหวังอีชาน ล่าสุด ไปวูฟแล้วนะครับผมงงเลยโอ้โหแล้ววูฟได้หวังอีชานไปนี่สวนกระจายนะครับอาดาม่าเตาเล่หวังอีชานโอ้โหวิ่งกันสนุกอ่ะจริงๆเกมล่าสุดที่วูฟเจอแมนยูถ้าหวังอีชานลงได้นะว่าแมนยูแพ้ไปแล้วเพราะว่าโอ้โหวูฟเล่นดีจริงๆสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากแต่ว่าจบไม่คมเองซะอย่างนั้นนะครับผมมาดูรายชื่อ11ผู้เล่นตัวจริงของทางกาลาตาสลายเจ้าบ้านนะครับมานั่งสำรองมีใครที่น่าสนใจไหมนะไม่น่าจะมีนะครับผม เยอรี่มีน่าเหรอผมคิดว่าเกมวันนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนทางเราเนี่ยก็ตามนี้เลยนะมานั่งสำรองก็อุ้ยล่าสุดมีคนสนใจเกนโชจินี่หว่าแต่ว่าจำไม่ได้ว่าใครนะครับเดี๋ยวไปดูกันส่วน11ตัวจริงก็ดาก้าสตาร์ทตัวจริงเลยครับน้องอินเดียพักนะครับผมเอาไลเมอร์ไปเล่นแทนตำแหน่งน้องอินเดียนะแล้วตรงคาบาวเนี่ยก็เล่นเป็นตัวรับเต็มที่ไปเลยไป เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเริ่มครับผม ไป ดาก้า คุณย่าชี้ลองเผื่อให้แกหน่อย คุณย่า ให้สวยครับ เอาเลสอุ้ยมีช่องว่างยังไงไลเมอร์ลองโยนตักข้ามไปสองกันแล้วดาก้าโค้งนี่เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห ตอนนี้ฟอเรสได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากแฮสสันดาก้านะครับ ขอสักทีเถอะแหม โอ้ยนานๆจะได้สักทีนะไอ้ลูกแบบว่าโยนมาจากด้านข้างแล้วโขกเข้าไปเนี่ยเกมล่าสุดแบบนี้เลยไลเมอร์นะครับโขกออก <laughs> ออกแบบงงมากรอบนี้มาโยนเองก็ work ถือว่า work นะครับผมโอ้โหบอลนี่ข้ามหัวเยอรี่มีน่ามานิดเดียวครับ โอ้ดูตัวแกก็ใหญ่นะแต่ว่าโหม่งไม่ถึงซะอย่างนั้นนะครับผมเอ้ยมันต้องอย่างนี้ขอสบายจริงๆสัก part เถอะมึงเกรงใจหัวนะกูด้วย <laughs> โอ้ทุเรศ เรียกได้ว่าเราเองก็โอ้ยเจอเกมเครียดเกมกดดันมากันหลายต่อหลาย part อะเนาะถ้าใช่ชิวไปเลยอะผมอยากให้ part นี้มันแบบ ยิงซะจนแบบว่า ไม่มีเวลาใส่เสียงเพลงดีใจอะคือมันยิงจนเละไปหมดแล้วอะไรเงี้ย <laughs> โอ้โหวันนี้มาพร้อมกับความมั่นใจเหลือเกิน แหมก็ดูสีผมกูซะก่อนไม่มั่นใจกูไม่ทำมันเนี่ย เล่นกับไลเมอร์ เติมสวนครับไลเมอร์ เลือกยิงเองก็ได้นะแต่ว่าเลือกจ่ายก็ดีครับแต่แนวรับของทางกาลาตาสลายก็ทำได้ดีกว่านะครับช็อตนี้ โอ้โหทำไมเกมมัน flow จังวะลองยัดเสาแรกดูแล้วกันโอ้โหเอายังได้อยู่ครับคุณย่ามองด้านข้างโยก
Nope. Nope.
โอ้โห <laughs> ปันเล่นกับเด็กประถมนะครับผมชิ่งกันหน้าเขตโทษแบบว่าไม่อายฟ้าอายดินกันเลยไงล้ำกันไป2ตัวนะครับ <laughs> จีบสวยโอ้ยมึงเละแน่วันนี้ยกจังหวะเดียวให้สวยนะครับดาก้าลองโขกดู ตามน้ำลูกนี้ก็ยังเบาไปครับครึ่งชั่วโมงผ่านครับเป็นทางนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมที่ ยังโชว์ฟอร์มได้ เรียกว่าดีกว่านะครับโอ้โหเกมวันนี้ <laughs> กาลาตาสลายเล่นในบ้านไม่ได้ น่ากลัวเท่าที่ไปเยือนเรานะ เอาจริงมันก็น่ากลัวแหละแต่ประเด็นคือเรานำเร็วไงมันก็อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงนะครับผมว่าพอเอาคาบาวเล่นแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวมันดูไม่เป็นตัวเองเนาะคือใบเหลืองมันเยอะแล้วไงประเด็นน่ะ แต่พอเล่นแบบนี้มันก็ดูไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่เนาะ หรือกูจะเป็นคาบาวคนเดิมวะผู้ตัดสินจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับกลายเป็นว่าเรายังนำอยู่1ลูกนะครับคู่อื่นตอนนี้ในช่วงครึ่งแรกปารีสนำโลโคโมทีฟมอสโกนะครับเฮ้ยนี่แหละเกมหน้านี่แหละมันจะเดือดนะครับผม มันลงมาเดือดอะไรวะเกมนี้มัน part นี้มันเป็น part chill ครับผมแหมเดือดกันมาเยอะละ คาบาวคนเดิมมาแล้วเว้ยยังไงครับคาบาวคนเดิมต้องมีติดตัวสักใบโอเคความมั่นใจกลับมาแล้วครับผม วันนี้ผมมั่นใจเก็บแต้มได้แน่นอนมาอินเดียลงมาเลยครับ คุณย่ามาลอฟกี้ไปพักเลยครับผมส่งเป็นเลียมดีแลบลงมาด้วยนะเกมวันนี้โอ้โหเสี่ยงนะแต่ก็คนมันมั่นใจครับไม่มันต้องเอาให้สุดครับผมโอ้โหที่ผ่านมานี่มั่นใจเหมือนไม่มั่นใจนะครับสุดท้ายแม่ง จบเหี้ยทุกทีนะครับอดิยวุฒ มึงจะคอนเทนต์ไปไหนเนี่ยฮะ ตั้งนานมึงไม่ยิงกูนะ เดี๋ยวลิมีน่า เฮ้ยมึงอย่าทวงเวลาดีกู <laughs> อย่าทวงเวลาสิแม่งเอ้ยเอามา โอเค ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีก เหมือนเกมมึงกลัว คู่หน้าไม่มันอะนะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่ดิวะก็มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้โถเอ้ย โอ้โถ แม่มาทำเป็นยงเป็นยิงขู่คิดว่า กลัวเหรอคิดว่ากลัวไหมเนี่ยฮะตามตีเสมอกูได้คิดว่ากูใจสั่นไหมไม่มีโอ้ดูครับ นึกว่าล้ำหน้าไปซะแล้วนะครับผมช็อตนี้ สวย อุ้ยอุ้ยโอเคโอ้โหเกิดสัสๆครับดาก้าเรียบร้อยครับผมโอ้โห วันนี้ดาก้าเล่นดีมากครับเล่นดีจริงนะโอ้แล้วดูบางชั้น <laughs> เล่นออนไลน์ใครมาเต้นแบบนี้ใส่กูนี่กูหัวไหม้เลยนะ กรรมการยืนเกะกะกูชีพหายแต่ไม่ล้ำนะครับลูกนี้โอ้ยจับลั่นโอเคได้อยู่ดีไลเบอร์โอเค <laughs> เรียบร้อยครับผม4-1ครับโอ้โหกาลาตาสลาย ทำเต็มที่แล้วครับทำดีที่สุดของพวกเขาแล้วครับผม แล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็น่าจะอุ้ยน่าอุ้ย เอ้ามันงั้นก็ชัวร์แล้วดิใช่ปะ ผมบอกเลยว่ายังไงเกมหน้ากับเปเชก็ต้องเน้นครับเพราะว่าถ้าเราเข้ารอบเป็นที่1เนี่ยรอบต่อไปเราจะสบายเว้ยแต่ถ้าเราเข้ารอบไปเป็นที่2เนี่ยรอบต่อไปเราอาจจะไปเจอบาซ่าเลยก็ได้นะแต่ว่าแต่เราไปดูบาซ่าซะหน่อยจะเข้ารอบมาหรือเปล่าเนี่ยบาซ่าก็ไม่น่าพลาดนะครับผมในส่วนของทีมอื่นก็อินเตอร์มาแล้วอุ้ยแต่เดี๋ยวนะทำไมกรุ๊ปนี้มึงแต้มแอตมาดริดมึงขาดจังวะเนี่ยเหลือกรุ๊ปไหนวะที่ยังไม่ได้ดู ด้านล่างใช่ไหมมาดริดมาแล้วนะครับลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์แมนยูโอ้โหแมนยูกับ แมนยูกับยูเว่แม่งกินนิ่มจัดเลยว่ะตอนนี้การเงินเราเอ้ยกำไรมาแล้วนะครับ 1.8 จากที่ตอนแรกเราขาดทุนใช่ไหมมันน่าจะมาจากไอ้ส่วนที่ผมอธิบายไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมไอ้พวกช่องทางรายรับต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าตั๋วเข้าชมตั๋วปงตั๋วปีค่าขายเสื้ออะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมก็รวมๆกันมันก็พอให้เราได้มีแดกบ้างนะครับผมแต่บอกเลยว่าช่วงนี้ผมเห่อคริสเตียโนโรนัลโดมากเลยว่ะ stat เนี่ยคือไม่ต้องดูก็รู้ว่ายังใช้งานได้นะครับ finishing 90 โอ้โหคมกริบนะเนี่ยเฮ้ยสัญญาเหลือแค่8 เดือนนะครับเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยโอเคกูไม่มีปัญญาจ่ายค่าเหนื่อยโอเคจบละ ไหนไปดูคนนี้สักหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเคนจิ ไหนดูซิเคนจิโกเระนะครับทุยเคนจิฮิโนะสิฮัลโหลค่าตัว100 ล้านแล้วนะครับผมค่าฉีกสัญญา253 ล้านมันแพงจังวะเนี่ยโอ้บาซ่าตั้งราคาไว้สูงมากเลยนะครับมึงกะปั้นเป็นนิวเมสซี่เลยไหมเนี่ยลืมความคิดที่จะซื้อคืนได้เลยนะคือมันไม่ใช่ประเภทโค้ชต้มนะที่แบบว่าเอ้ยปล่อยตำนานออกไปแล้วซื้อกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ไม่มีน้าสันติปล่อยแล้วปล่อยเลยนะครับไม่มีปัญญาเซ็นกลับมาแน่นอนในส่วนของ stat เนี่ยโอ้โห agility มันเสียดายเนาะความเร็วมันน่าจะมีเยอะกว่านี้หน่อยนะครับผม balance stamina vision 97 จุดขายหลักๆก็คือเรื่องของ vision แล้วก็ short pass นี่แหละครับแทงแม่งแทงทะลุหมดอ่ะยิงไกล 93 ก็จริงแต่ shot power แค่ 65 นี่คือมันแทบจะเปล่าประโยชน์เลยนะครับผมหวังว่ากูจะไม่เจอมึงในรอบต่อๆไปนะไม่งั้น I จะขยี้ you ให้แหลก มาเคลียร์ปฏิทินซะหน่อยเกมกับฟูลแลมชนะนะครับเชฟฟิลด์อ้าวแพ้ชิบหายละ ชนะโอเคนักเตะกูนี่โดนแบนกันรายวันเลยเนาะมึงไปทำอะไรกันไว้นักหนาวะเนี่ยโคเรียมีลาซิโอสนใจซื้อนะครับยังไม่คุยแล้วกันโคเรียยังคงเป็นตัวหลักของเราต่อไปนะครับผม ค่าตัว35เขายื่นมา40เนี่ยเอาจริงถ้าเป็นทีมใหญ่กว่าเนี่ยผมขายได้มากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นลองใจหมายื่นไป70ดูนะครับผม โอ้โห40แสดงว่า ฝากจ่ายค่ากับข้าวด้วยแล้วกันกูไม่แดกละ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสำคัญของพวกเราอีกหนึ่งเกมนะครับผมเพื่อที่จะการันตีการเข้ารอบไปในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับโอ้โหแล้วกูต้องมาปิดกับเปเชด้วยเพราะฉะนั้นทำให้ดีนะครับกล้องนี้ก็จับจังเลยเนม่าอิบับเบ้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงตะกล้องสนามกูนะเนี่ยมึงจับกูหน่อยนี่ถ้ามีเมสซี่นี่มึงไม่จับทั้งวันเลยมั้งเนี่ยมาเคารพเพลงสรรเสริญยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซะหน่อยนะครับผม สามประสานริชาร์ลิสันเอ็มบัปเบ้เนม่านะครับเฮ้ยจอร์จินโญ่ด้วยเหรอ ป๊าด นี่มันรวมทีมดารายุโรปหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหแซวก่อนแซวก่อน <laughs> เคเลอร์นาบาสเป็นผู้รักษาประตูนะครับ คิดว่ากูหยองเหรอบอกเลยเกมที่แล้วทำกูมั่นใจจัดนะครับมาได้คุณย่าหวังอิชานพร้อมทะลวงตะข่ายกันอยู่แล้วครับผมกูจะไม่มั่นใจตรงที่น้องอินเดียแม่งเป็นกัปตันทีมวันนี้แหละ กูควรเชื่อคำแนะนำของผู้ช่วยกูดีไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเกมนี้ต้องให้เขาซะหน่อยนะครับสำหรับน้องอินเดียนะเสือตัวจริงของทางฟอร์เรสก็ตามนี้นะครับผมสำรองก็ตามนี้เหมือนเช่นกันนะครับใช้ระบบเดิมๆเนาะก็น่าจะจำกันได้แล้วแหละส่วนทางด้านของอุ้ยเปเช โดนคาดเหลืองไป4คนนะครับผมมาสำรองมีแดนนี่เซบายอสด้วยนะโอ้โหสีประสานแนวรุกน่ากลัวเหลือเกินครับโกเก้จอร์จินโญ่มันจะดีไอ้ตรงกลางนี่แหละกลางเราน่าจะทะลวงง่ายหน่อยนะมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งเจิมเลยลุยเลยดีกว่าเล่นด้วยความมั่นใจไปเลยดีกว่าเจิมทีไรพังทุกทีนะครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สนามซิตี้กราวด์แล้วนะครับผม นอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้บอกเลยว่าบุกแหลกแน่นอนนะครับ คุณย่า เฮ้ยโอ้โห เข้าเร็วเหมือนกันนะ แม่จับบอลนิดเดียวเข้าถึงเนื้อถึงตัวกันแล้วครับ จะบ้ากระมัง ดาก้าข้างหน้ามีคุณย่าให้ก่อนครับคุณย่าคุณย่าลองแต่อุ้ยช็อตนี้ถ้าเอ็มบัปเป้ไม่ช่วยไม่ลงมาช่วยเกมรับนี่อาจจะโดนหมุนข้ามโดนแต่อ้อมไปแล้วนะครับ โอ้มาครับฟรีคิกระยะนี้ ไม่มีดีกว่ามึงแล้วใช่ไหมอ่ะถ้าไม่มีก็ต้องใส่แล้วล่ะครับ โอ้โหมันต้องอย่างนี้โอ้เม โอ้แล้วเนี่ยฟอเรสได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากลัสลานมารินอฟสกี้ครับ โอ้โหนิ่งปัดนะครับช็อตนี้คือภาคนี้แม่งแปลกอย่างนะเว้ยยิงติดกำแพงโคตรยากเลยนะเท่าที่เล่นมาเนี่ยผมแทบไม่เคยยิงติดกำแพงเลยนะผมกดเบามากนะครับลูกนี้แต่ด้วยค่าพลังของเขาแหละครับโอ้โหลงตรงวงเป๊ะเลยนะ เข้าสามเหลี่ยมพอดีพอดีเลยครับ มุดใต้คานไปครับ นาบาสก็นาบาสถือว่าช็อตนี้ <laughs> แล้วมึงใส่ชุดสีดำแบบนี้หัวมึงยิ่งเด่นกว่าเดิมอีกนะ ให้มาโอ้ยให้ล้นไปครับเอาละสิเนี่ยแหละสัญญาณครับมันเป็นสัญญาณบอกว่า เปเชกำลังเสียขบวนนะครับ ช่วงไม่เกิน 10-15 นาทีนี้เนี่ยต้องเอาให้ได้สักประตูหนึ่งนะถึงจะคุ้มนะครับ โอเค ไม่คิดจะหลงกูเลยอ่ะจริงๆนะสูตรนี้กูใช้กับคนนี้ สูตรหากินเลยเนี่ย ยัดแม่งเสาแรกโอ้โหนาบาสยังทำได้ดีครับโกเก้ครับมาที่เอ็มบัปเป้ เอ้ยอ่ะนะอย่ากูไลเมอร์นะ บังไว้ครับบังไว้บังไว้เหลี่ยมดีบังไว้ ล้ำไหมเนี่ยวิ่งเหมือนจะวิ่งลงทันนะครับช็อตนี้เอ้า ไม่ล้ำก็เอ้าโอ้โหหัวจะปวดมึงจ่ายอะไรวะน่ะ เกมนี้แม่งกลิ่นฉุนจัดนะไม่ใช่หมายถึงเกมวันนี้นะหมายถึงเกมฟีฟ่า22เนี่ยแม่งกลิ่นฉุนกว่าทุกภาคเลยนะโอ้โหไม่เป็นไร ตราบใดที่เรายังมีความมั่นใจนะครับเรายัง ยิงเพิ่มได้เสมอดาก้าโอเคถอยชานลองยิงยัดจังหวะเดียวโอเค มั่นใจเกินช็อตนี้แม่ แน็กบาร์ โอ้ฟูลแบ็กของ เปเชก็ต้องเติมแหละเพราะว่ากลางเขาแค่2คนใช่ไหมล่ะมันเล่นยากครับอุ้ย เผลอไม่ได้ว่างั้นเถอะแน่เผลอคุยนิดคุยหน่อยนี่มึงจะใส่กูให้ได้เลยนะดีที่ลูกนี้มันหลุดกรอบไปครับ อุ้ยโอ้โหให้ดีครับอุ้ยเอ็มบัปเป้ขวาไว้ขวาไว้ไม่งั้นไม่ทันชิบหายแล้ว โอเคนิกโป๊ปโอ้โหไอ้ลูกแบบนี้มันเก่งจริงๆนะนิกโป๊ปเนี่ยผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกครับเรานำอยู่1ลูกนะครับผมถ้าเปเชยิงได้ลูกหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เอาไม่อยู่นะ ปอเชติโน่น่าจะทำอะไรสักอย่างแล้วแหละครับผม สวย อินเดียยิงเฮียไม่ต้องยิงครับส่งเอาสวยซ้ำอีกทีนึงโอ้ย กูควรได้ครับช็อตนี้โอเค ให้มาเอบาเบ้โอ้วันนี้เอบาเบ้มีส่วนเกมเยอะเหลือเกินนะใครก็ได้ช่วยเตะขาแม่งทีดิ หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ โอเคบังไว้บังไว้บังเหลี่ยมส่งเอบาเบ้ไว้ครับ จิ้มช้าก็โดนหมดแหละจอร์จินโญ่สวยครับไปเกมสวนคุณย่าบอกเฮ้ยคุณย่ามึงไม่ต้องวิ่งคนวิ่งคือกู <laughs> ดาก้าไป อ้าวเหี้ยบังกินยศ โอเคให้ ใช้สั้นคืนดีครับจอร์จินโญ่ สวยไลเมอร์โอ้คุ้มทุกบาท โยนเหี้ยมากไม่ได้ตรงเป้าที่ผมล็อกเลย อ้าวโอ้โหอุตส่าห์คึงจังหวะหลอกโอ้วิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งตับแลบไลเมอร์สวยโอ้โห MVP เถอะไม่ต้องสงสัยเลยครับเกมวันนี้ ดาก้าให้คุณย่าครับ โยกหลอกหนึ่งทีไปล็อกกี้ เปลี่ยนแกนดีกว่า ไปได้แดกเวลาด้วย ผีชาน มาพินยอดอีกแล้ว ทด1 นาทีนะครับ ขีดชีตไปจบสวยครับไลเมอร์อ่ะ MVP ไปถ้าไม่ MVP อมขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลยนะดาก้าให้หวังชานก็หวังชานให้อินเดียอินเดียลองที่ให้ลูกพี่หวังโอ้โห จะหมดหวังเพราะมึงนี่แหละอินเดียเอ้ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรยังดีที่คว้าชัยชนะมาได้นะครับแบบนี้ก็ โอ้การันตีแหละครับผมเข้ารอบเป็นโอ้โหเสื้อ <laughs> กูเกลียด costume มึงมากเลยนะสันติ <laughs> มึงคิดอะไรอยู่เนี่ยก็ยังผ่านเข้ารอบกระเสือกกระสนผ่านเข้ารอบมาได้นะ ใครที่จำได้นะเกม UCL และเกมแรกๆเนี่ยแม่ง แววตกรอบแบ่งกลุ่มชัดชิบหาย MVP เป็นคอนราดไลเมอร์นะครับผมสบายสบายแล้วกูก็ที่เหลือก็น่าจะต้องไปลุ้นกันแหละครับว่า <laughs> รอบต่อไปจะเจอใครทางบอร์ดบริหารก็ให้เงินมาอีก27 ล้านนะครับผมที่เราแบบว่าพาทีมเข้ารอบได้ใช่ไหม ให้กูบ้างกูจะได้เอาเงินไปต่อชีวิตทุกทีมกูหน่อยในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรามาสรุปกันซะหน่อยสิแอตมาดริดก็เข้าไปนะกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะโอ้อินเตอร์น่าเสียดายนะครับผมกรุ๊ป B ก็เป็นมิลานกับบาร์ซ่าที่จับมือเข้ารอบไปด้วยกันนะกรุ๊ป C บาเยิร์นบียาเรอัลนะครับ กรุ๊ป D แมนซิตี้เลเวอร์ กรุ๊ป E ฟอเรสกับเปเชเนาะกรุ๊ป F มาดริดอัตตาลันตานะครับผมกรุ๊ป G ลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็อันนี้ก็ลอยลำอยู่แล้วเนาะโอ้ยเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่ารอบต่อไปเราจะ หลุดไปเจอใครนะครับ